ดีค่ะ ตายแล้วตอนนี้ เนตตี้ก็แบบมาเจออลิน่ากลัวมากเลย แต่ละคนแต่ละคนแบบ โอ๊ย เอมลี่เจอเพื่อนเก่าเธอต้องมาช่วยฉันก่อน
ไปไป
เป๊ะปังอลังเวอร์มาก แต่ละนางละนาง
คนเลย
สวัสดีค่ะ ไม่น่าเชื่อว่าได้เจอกันอะไรกันไม่ได้เจอกันมา สิบปีหรือยังเนี่ยสิบปีหรือยัง เห็นหน้าไปแล้วล่ะ
ให้คนเขามาตบเธอคนเดียวพอต้อง
ไม่มีใครตบฉัน ฉันเป็นคนดี ฉันอุ้ย น่ากลัวมากเลยเขาคิดว่าจะตบกันหรือเปล่าเนี่ย เขาคิดว่าอุ้ยจะตบกัน
นี่นี่นี่คุณแม่สุมณี
คุณแม่
คุณแม่ไม่ได้เฝ้าวังแล้วค่ะตอนนี้
ค่ะ
คุณแม่เลิกเฝ้าวังแล้วค่ะ
ได้เจอเพื่อนเก่าแล้วแบบเลิศไม่ได้เจอกันมานานมากที่สุดแล้วแบบว่าเลิศจริง ๆ อะไรจริง
เนี่ยเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด
เพื่อนรัก
หักเหลี่ยมโหด
มีคดีเรื่องปาดผู้ชายด้วยกันอะไรกัน
เฮ้ยก็น่ารักอยู่จำได้ เออ โอเคไว้เพื่อนแล้วก็
คนเดียวกันบ้างคนเดียวกัน
ไหน
คนเดียวกัน
โอ้ยสุดท้ายก็ได้เจอเพื่อนแล้วแบบสงสัยก็คงจะได้เป๊ะปังอลังเวอร์กันอีกต่อไป โอเค บ๊ายบายค่ะ